I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเมตาทุกคนนะครับผมวันนี้อ่ะผมลืมแนะนำตัวไปผมเจษฎาโพหมุดครับสงสัยใช่ไหมทำไมวันนี้ผมมาเปิดคลิปคนเดียวเพราะว่าวันนี้ผมไปเจอลูกค้ามาแล้วก็สงสัยในเรื่องของตัวของตัวนี้เห็นไหมครับหน้าตามันคล้ายๆกันแต่ว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับผมขวามือเนี่ยเป็น Thermocouple แล้วก็ตัวซ้ายมือเป็น RTD หรือว่า พี ที ร้อย ซึ่งความแตกต่างมันเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจไม่ชัดเจนเท่าไหร่วันนี้ผมก็เลยจะเอาไปถามทางพี่ณภัทรเขาอยู่ข้างบนนี่เองครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปพร้อมๆกันเลยครับผม ขออนุญาตครับพี่ณภัทร พี่ณภัทรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเปิดรายการคนเดียวเลยนะพี่ณภัทรสงสัยให้ถามพี่มันหน้าตาคล้ายกันมากเลยพี่ณภัทร
อ่าโอเค ถือมาสองตัวเลย
ใช่ครับผมมันต่างกันยังไงครับพี่ณภัทร Thermocouple กับ RTD เนี่ย
โอเค เบื้องต้นก่อน RTD กับ Thermocouple เนี่ย ถ้ามองด้วยมองด้วยข้างนอกนะ แทบจะไม่แตกต่าง แต่ถ้า trick ที่จะให้ดูได้เบื้องต้น แต่อาจจะอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเบื้องต้น ก็ถอดหัวมาดูดูสาย
หมุนตัวกระป๋องใช่ไหม
อ่า ใช่หมุนตัวกระป๋องแล้วก็ดูสาย ถ้าเป็นสองสายเป็น Thermocouple
แต่ตัวนี้มันสาม
อันนั้นสามสาย อ่านี่สองสายสองสาย Thermocouple สามสายเป็น RTD แต่ต้องบอกว่า RTD ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นสองสายได้แต่โดยส่วนใหญ่จะใช้สามสายคือ ทรี wire ที่เป็น RTD แต่ถ้าเป็นสองสายเนี่ยเป็น Thermocouple แน่นอนยกตัวอย่างตัวนี้เป็นสีแดงเหลือง
อืม ครับ
ก็เป็น Type K ของ ANSI
อืม
อันนี้คือ trick ง่ายๆที่จะดู แต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะผิดไหมมี แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะถูกแน่ๆ ว่าเรารู้ว่าอันนี้เป็น Thermocouple แน่ๆว่าเป็นสองสาย
ครับ
สองสายมีโอกาสเป็น RTD แต่น้อยมากแต่โดยส่วนใหญ่ RTD จะเป็นสามสาย
แล้วถ้าแบบดูง่ายๆอีกทีหนึ่งก็คือเราสามารถดูที่เลเวลตรงนี้ได้เลยถูกไหมครับพี่ณภัทร
ถ้าเขามีบอกว่า RTD หรือ Thermocouple ก็ไม่มีประเด็นอย่างนั้นเราไม่ต้องไปแกะอะไร
เราไม่ต้องไป เปิดกระป๋องไม่ต้องอะไรมากมายใช่ไหม
ใช่ แต่บางทีเราไม่สามารถดูได้เพราะว่ามันหายไปแล้ว ถูกไหม
อืมบางทีเขาใช้งานมานานแล้วอะไรอย่างนี้
ถูก ถูกแต่จริงๆ ถ้าเป็นลูกค้าถ้าเขาใช้อยู่แล้วเขาก็น่าจะรู้
เราก็น่าจะมีสเปคก็น่าจะรู้อยู่แล้ว
ใช่เขาก็น่าจะรู้ก็ประมาณนั้นทริคง่ายๆของการดู RTD หรือว่า Thermocouple
ครับผมก็น่าจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆจากพี่นภัสกันไปแล้วนะครับผม
วันนี้สั้นมากนะ
ครับผมเป็นคลิปเป็นทริค
ใช่ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆคอนเซปต์เราเหมือนเดิมเลย
ครับ
สงสัยถามพี่ใช่ไหมกดไลค์กดแชร์เพจด้วยไหม
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมถ้าใครสนใจอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจเมตาแล้วก็คลิปวิดีโอลงทุกวันพุธนะครับผมในช่อง META Channel ที่ YouTube นะครับผม
อ่าอย่าลืมไปกด Subscribe META Channel ของพี่ด้วย
ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่นภัสครับผมขอบคุณครับ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
Feel like a dynamite, ready to explode right up.